You're listening to LINE Developers Podcast.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิต 1v2 Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์ การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
ครับผม EP นี้ครับพี่ตีเราอยากจะชวนพี่ตีมา back to basic กันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการสร้างแชทบอทกันหน่อย
ครับ อ่า
ในการที่เราจะทำแชทบอทเนี่ย ทุกคนที่จะต้องสร้างแชทบอทเนี่ยต้องรู้จักไอ้คำว่า Webhook กันก่อน
ครับ
ว่ามันคืออะไรมีหลักการยังไงนะครับ ก็ EP นี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Webhook เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มันจะมีบางคำศัพท์ที่คล้ายๆกันอยู่ เช่นคำว่าแบบ Webhook URL Webhook Event อะไรเงี้ย ก็อยากจะมาชวนพี่ตีคุยว่าเฮ้ยมันเหมือนกันแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม
ครับ อ่า ดีเลยครับ
เริ่มต้นด้วยคำถามเบสิกก่อนเลยนะครับไอ้คำว่า Webhook เนี่ยครับพี่ตีมันคืออะไรครับพี่
ครับ Webhook เนี่ยมันคือการสร้างบริการขึ้นมาในการที่จะรับส่งข้อมูลนะครับ
อืม ครับ
จากผู้ให้บริการนะฮะจริงๆจะอยู่ในขารับซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะเหมือนตั้งรับรอตั้งรับอยู่
อืมๆๆอา
นะฮะ หลังจากตั้งรับไปแล้วเนี่ยคือจะทำอะไรต่อนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็คือสามารถที่จะไปใช้ API ในการที่จะตอบกลับก็ได้นะฮะแต่สำคัญของ
อืม
Webhook หลักการก็คือเราสร้างบริการมาเพื่อรอรับเหตุการณ์นั่นเอง
อาเหตุการณ์เนาะอืม
นะฮะ สมมุติดีกว่า ดีไหมฮะเรามายกตัวอย่างกันดีกว่านะครับ
ได้พี่ครับ
เอาเป็นใน LINE นี่แหละนะฮะเห็นภาพชัดที่สุดละนะฮะ
อืมๆ
สมมติว่าเรามีแชทบอทของเรานะครับเมื่อมีผู้ใช้เนี่ยทำการส่งข้อความเข้ามาคุยกับแชทบอท
อา
นะฮะแบบเนี้ย
ครับ
ตัวข้อความที่ผู้ใช้พิมพ์มาเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ LINE ก่อนนะครับ
อืมๆ
จากนั้นเซิร์ฟเวอร์ของ LINE จะเป็นตัว packaging แพ็คตัว payload นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่งมาที่เว็บของเราเว็บเราอยู่เฉยๆคือรอรับจาก
อืม
LINE Server นั่นเองนึกออกไหมฮะ
อ๋อโอเค
มันก็จะมีก้อน payload ที่เป็น JSON เนี่ยวิ่งเข้ามาปะทะเข้ามาสู่ webhook ของเรา
อ๋อ
เหมือนกระตุ้นให้เราให้ webhook ของเราตื่นขึ้นมาทำงาน
ครับผมอา
นึกออกไหมฮะ
อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ
นี่ก็คือเหมือน
Webhook
ใช่
อา
ใช่ครับ
โอเคก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับผู้ให้บริการเนาะมาสะกิดเซิร์ฟเวอร์เราว่าเฮ้ย
อา
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณตื่นเข้ามาทำงานเสียหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อา ใช่ๆ
อยู่ที่นักพัฒนาว่าจะ handle เหตุการณ์นั้นยังไงถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อาโอเค
handle แล้วก็ตอบกลับไปได้ว่าไป
โอเคๆแล้วอีกคำศัพท์ถัดมานะครับคำว่า Webhook Event ล่ะพี่ตี๋มันคืออะไรมันคล้ายกันกับ
ครับ
Webhook ไหมพี่
Webhook Event เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่เป็นตัวแยกประเภทของ Event แล้วกันนะครับ
อืม
ยกตัวอย่าง LINE แล้วกันจะเห็นภาพชัดนะฮะ
ๆได้พี่
ก็คือจากที่เราบอกเมื่อตะกี้ว่าพอผู้ใช้เนี่ยส่งข้อความเข้ามาถึง LINE Server LINE Server ส่งต่อมาหาเราเนี่ย
อืมๆ
ไอ้การที่ LINE Server ส่งต่อมาหาเราไม่ใช่มีเฉพาะมันไม่ได้มีเฉพาะ Text ไงนึกออกไหมฮะ
เออๆ
มันก็จะมี trigger หลายๆแบบ เช่นเป็น Text เป็นรูปภาพ เป็น location นะครับ
ครับผม
มีการ add bot โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาที่ตัว
อืมๆ
webhook ของเรา ตัวบริการของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะเป็นคนคอยจำแนกอีกทีหนึ่งว่า
อืมๆ อื
webhook ประเภทไหนที่เราจะ
ม
interact อยากจะตอบกลับได้บ้าง ซึ่งใน LINE เนี่ยมันมีประเภทนะครับของ
อืมๆ
Event ที่จะมา trigger webhook ให้เราทำงานเนี่ยอยู่มากมายถึง 13 แบบด้วยกัน
โอ้โฮเยอะเลย
เยอะมากๆนะฮะ
ครับผม
เราไป deep dive ให้ทุกคนได้รู้จัก 13 สัญญาณนั้นกันดีไหมฮะ
ได้พี่จัดไป
นะฮะ ตัวที่1นะฮะ อันนี้ทุกคนคุ้นเคยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า message event นะครับ
ครับ
message event ใน LINE เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะข้อความนะ
อืมอาถูกสติ๊กเกอร์รูปภาพสวัสดีวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ ได้ได้ ได้
<chuckles>
ได้ <laughs> รูปภาพ
ครับ
Text นะฮะ วิดีโอ audio สติ๊กเกอร์ที่แทนพูดไป
เออ
location
ครับ
หรือแม้กระทั่งไฟล์อื่นๆ ที่ไม่ใช่วิดีโอ
อ๋อ
ไม่ใช่ audio ไม่ใช่ image เนี่ย ก็อยู่ในประเภทที่เป็น
ส่ง
message event นั่นเองนะฮะ
อืมโอเค
นี่แบบแรกนะฮะ
ครับผม
นี่ input วิ่งเข้าไปในห้องแชทที่เราคุยกับแชทบอทนะฮะ
อืมๆ
มีอีเวนต์นี้เข้ามาเลย เขาเรียกว่า message event ประเภทที่1นะครับ
อา โอเคนะครับถัดไปตัวที่2นะครับเขาเรียกว่า follow event ครับอันนี้ก็
ตัวนี้เป็นไงฮะแทน
ตรงไปตรงมาพี่ติก็คือเวลาที่มีคน add bot เราเป็นเพื่อน
ครับ
เราจะได้ follow event มาเขาก็จะระบุเป็น user ID มาให้ว่าเฮ้ยเป็นuser ID ใครเป็นคน add เข้ามาครับผม เราก็อาจจะส่ง message ตอบกลับไปได้ว่าเฮ้ยสวัสดีที่ขอบคุณนะที่ add มาอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
อืม
เอ๊ะแทน follow event นี่มันจะเป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวตลอดชีพไหมฮะ หรือมันมีโอกาสเกิดซ้ำไหม
เกิดซ้ำได้พี่ในเคสที่ว่าเขาอาจจะบล็อกแล้วก็ unblock ใหม่เราก็จะได้ follow อีกรอบหนึ่งอา
งั้นแปลว่าทั้ง add และ unblock จะได้อีเวนต์นี้มา
อาถูกต้องใช่ครับ
เฮ้ยหลายคนที่กำลังฟัง
อืม
Podcast อยู่ผมมั่นใจว่าต้องไม่รู้แน่ๆเลยอันนี้
อืมๆ
นะฮะ
จริง
โอเค ตัวถัดไปเลยแล้วกันครับแทน
ครับผม
ตัวนี้เมื่อกี้มี follow อันนี้ชื่อ unfollow ตรงข้าม
อา ตรงข้ามเลย
นะฮะ unfollow อันนี้ก็คือการที่ user ของเราเนี่ยไปบล็อกตัวบอท
ครับ
นะฮะ
อืม
เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันมีอีเวนต์นี้วิ่งเข้ามานะครับ
อืมๆ
ว่าใครเป็นคนไป unfollow ตัวบอทของเรา
ครับผม
นะครับ
อืมถัดไปตัวที่4ครับก็เป็น Join Event นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือมี เหตุการณ์ที่ผู้ใช้เนี่ยเขาเรียกว่า invite bot เข้าไปในกรุ๊ปหรือว่า room ลากบอตเข้าไปนั่นเอง
ครับ
แต่ว่ามันจะมี ต้องโน้ตไว้นิดหนึ่งว่าการที่ผู้ใช้ลากบอตเข้าไปเนี่ยบอตอาจจะไม่ได้สามารถเข้าไปได้ทุกกรณีก็ได้เออ
แปลว่า
ครับ
บางครั้งจะไม่ได้มีอีเวนต์เหรอฮะแทน
อาใช่ถูกสมมุติว่าในกรุ๊ปหรือ room นั้นน่ะมีบอตอยู่แล้ว
ครับ
บอทตัวที่2เนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้เพราะว่าใน LINE เนี่ยเราก็จะ limit ไว้ว่า1กลุ่มหรือ1 room ก็จะคือมีบอทได้1ตัว
นี่มัน concept ของเสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นี่ครับ
<laughs> ใช่เลยครับพี่ประมาณนั้นหรือว่า
อีเวนต์นี้ก็มีประโยชน์นะ
มีประโยชน์มีประโยชน์อย่างยกตัวอย่างแล้วกันอย่าง
พูดถึงนะ
ของขุนทอง เป็นแชทบอทช่วยเก็บเงินเพื่อนในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อา
ตัวนี้แหละเขาก็ต้องใช้กลุ่มเวลาที่บอทเข้าไป join group หรือ room เนี่ยมันจะได้เป็นมันจะมี webhook event วิ่งเข้ามาแล้วเขาจะได้กลุ่ม ID หรือ room ID เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้การจัดการเนี่ย
อ๋อ
ทำให้ขุนทองเขารู้ว่ามีกลุ่ม ID อะไรบ้างแล้วเขาจะจัดการอะไรแต่ละกลุ่มอะไรยังไงเนี่ยมันก็สามารถทำได้ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญ
โอ้โฮนึกออกแล้ว
ครับผม
โอ้โฮแทนเล่านี่เห็นภาพมากเลยคือวันหลังเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าแอดมินอยากจะส่งข้อความแบบว่า direct เข้าในกลุ่มนี้เท่านั้นเนี่ยเราทำได้แล้วเพราะเราเก็บ
อืมๆ
Group ID มาแล้ว Room ID มาแล้ว
ใช่ๆครับผม
เข้าใจแล้วโอ้เคลียร์นะฮะ
เออ ครับ
อะมีจอยแล้วมาดูตัวตรงกันข้ามครับก็คือตัวที่ชื่อว่า Leave นั่นเอง
ครับ
นะฮะ Leave ก็คือการที่บอตเนี่ยออกจากห้อง
อืม
ออกจากห้องไปนะมี user เนี่ยไปเตะบอตออกว่าไปสมมุตินะฮะแบบนี้เราก็จะได้
อืม
trigger มาด้วยว่าบอตเนี่ยไม่อยู่แล้วนะฮะ
อืม
อาจจะทำอย่างสืบเนื่องจากที่แทนบอกเมื่อกี้ได้คือเราเคยเก็บ Group ID ว่ามีบอตมาจอย
ครับ
Group ID เบอร์อะไรใช่ไหมฮะ
อืมๆ
คราวนี้เวลาบอตออกจาก Group ID กรุ๊ปไหนไปเราก็เอา Group ID นั้นไปอัปเดตใน database ว่า กรุ๊ปนี้คือมัน inactive ไปแล้วนะไม่ต้องส่งข้อความ
อาโอเค
เงี้ยได้ด้วยนะ
เออๆจริงจริง
perfect perfect
ครับผม ถัดไปตัวที่6นะครับ ชื่อว่า Member Join Event นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะไม่ได้แบบว่ามีคนลากบอทเข้าไปในกลุ่มแต่ว่าบอทเนี่ยจะต้องอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วแล้วก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาในกลุ่มหรือว่า
โอ้โฮ
room ที่บอทตัวนั้นน่ะอยู่
อืม
นะครับสมาชิกใหม่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยก็จะมี Member Join Event ว่าเฮ้ยมี User ID คนนี้เข้ามาใหม่นะอะไรประมาณนี้
อา
ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
เผื่อบางทีเรา จะส่งข้อมูลไปหลังบ้านอย่างงี้ได้ไหมครับแทน
จริงได้ครับผม
ว่าแบบว่ากลุ่มนี้มีจำนวนอยู่500อะไรอย่างงี้นะ
อืม เออ
400กว่าแล้วก็มี ID อะไรอยู่บ้างอะไรอย่างงี้นะ
ครับผมจริงก็ manage คนในกลุ่มได้อืม
ได้นะ เยี่ยมเลยครับ
ครับ
ตัวถัดมาผมนี่เป็นตัวตรงข้ามกับแทนตลอดนะครับ เมื่อกี้
<laughs>
Member Join อันนี้ Member Leave ครับ
โอเค
ก็คือในกรณีที่บอตอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็มีสมาชิกบางคนเนี่ยออกจากห้องไป
อ๋อ
นะฮะใครออกจากกรุ๊ปจาก
โอเค
room ไปเนี่ยก็จะรู้ว่าใครออกไปแล้ว
อืมๆ
เราก็สามารถที่จะไปเหมือนอัปเดตฐานข้อมูลได้ว่า เฮ้ยใครไม่อยู่แล้วบ้างหรือว่าสมาชิกลดลงไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม อ๋อโอเคถัดไปตัวที่8นะครับชื่อว่า postback event นะครับตัวนี้เนี่ย
นี่เป็นไงครับ
มันจะเป็น action การกดที่เหมือนลักษณะเป็นพลายกระซิบบอกครับพี่ตี
พรายกระซิบเลยทีเดียว
ก็คือผู้ใช้เนี่ยอาจจะได้รับ message ที่มีเป็น postback action ที่นักพัฒนาเขาอาจจะเคยสร้างไว้แล้วว่าเฮ้ยกดตรง action นี้แล้วเป็น postback action นะแล้วก็พอเราผู้ใช้กดเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
postback event วิ่งไปหา webhook URL ยกตัวอย่างเช่นการซื้อของเนี่ยสมมุติว่าเขาแปะ postback action ที่เป็นปุ่มแล้วก็อาจจะบอกว่าเป็น item 1 2 3อะไรเงี้ยเขาก็สามารถแบบว่าผู้ใช้กดปุ๊บเนี่ยก็จะมี
ครับ
postback action ไปที่หลังบ้านว่าเฮ้ยผู้ใช้ทำการ add to cart item 1 2 3 นี้เข้ามาอะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนพายกระซิบ
อื ม
ที่แบบว่า
อืม
ส่งเป็น webhook เงียบๆ object เข้าไปที่หลังบ้านได้
คือเราเก็บ Key Value ได้เลยจากตรงนั้น
ใช่ๆถูก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโดยที่มันไม่ได้แสดงในห้องแชตถูกไหมครับแบบนี้
ใช่ครับก็ postback ตัวนี้ก็อยู่ที่การดีไซน์ของนักพัฒนาเนาะก็คือเขาจะให้มี
ครับ
text เนี่ยส่งกลับไปในห้องแชทก็ได้หรือว่าจะแบบกด
อ๋อ
postback แล้วก็ เป็นpostback event กลับไปเงียบๆก็ทำได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพรายกระซิบนั่นเอง
พลายกระซิบครับผม
เยี่ยมเลยครับ ตัวถัดมาแล้วตัวที่9นะครับตัวนี้เป็น Webhook Event ประเภทที่9ชื่อว่า Beacon โอ้โฮชื่อนี่
อืม Beacon
ชี้ตรงตัวมากว่าอะไรนะฮะ
ครับ
ก็คือณวันนี้นะครับถ้าuser เรามีใช้สิ่งที่เรียกว่า LINE Beacon เป็น device ที่จาก ในการระบุพิกัดภายในอาคารอย่างเงี้ยของ LINE นะครับแล้วก็มีผู้ใช้เนี่ยถือ
ครับ อืม
LINE Application แล้วก็เดินผ่านมาในระยะที่ตัว LINE Beacon มันทำการอยู่เช่น15 เมตร20เมตรนะฮะ
อืมๆ อืม
เข้ามาปุ๊บมันจะมีสัญญาณวิ่งเข้ามาใน Webhook เราเหมือนกัน
อืม
นะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นสัญญาณ Beacon นะฮะเข้ามาประเภทมันเป็นแยกย่อยชื่อว่า Enter นะฮะ
อ๋อโอเค
วิ่งเข้ามาเราก็สามารถจะดักได้ว่า User ID อะไรเหรอที่เดินผ่านหน้าร้านเรา
โอ้โฮโอเค
เราอยากจะ interact กับโดยการที่จะส่งโปรโมชันหรือว่าส่งดีลพิเศษคนที่เฉพาะเดินมาผ่านหน้าร้านเราจริงๆเนี่ยเราทำได้ตอนนั้นเลย นะฮะ
อืมๆๆ
อันนี้คือ Beacon
ถัดไปตัวที่10นะครับชื่อว่า Account Link Event นะครับอันนี้เป็นฝั่งนักพัฒนาที่แบบว่าอาจจะมีแบบ service หลังบ้านอะไรสักอย่างแล้วก็ ผูกตัว LINE Official Account เนี่ยเข้ากับ service หลังบ้านของเขาครับผม อืม
เราก็จะได้อีเวนต์นั้นมา
ใช่ครับ Account Link Event
โอเค ลำดับถัดไปครับ ตัว Webhook Event มาลำดับที่ 11 แล้วครับ ชื่อ Device Link นะครับ
ครับ
ตัวนี้นี่ถ้าใครตามพวก IoT ของ LINE LINE Things นะครับ จะต้อง
อืม
คุ้นหูบ้างละนะฮะ
อืม
อีเวนต์ประเภทนี้นะครับ จะเกิดขึ้นนะฮะ เมื่อตอนที่เราเนี่ยเอา Account เอาแอปพลิเคชันของเราเนี่ย LINE Application ผูกกับ Account เรา แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ LINE Things นะฮะ
อืมๆ
จังหวะที่ connect กันปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเรากับอุปกรณ์
อืม
IoT connect กันเรียบร้อย มันจะมีWebhook Event นะฮะ วิ่งเข้ามานะฮะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะดักได้เช่นกัน
อา
นะฮะ
โอเค ถัดไปตัวที่12นะครับ device unlink event นะครับอันนี้ก็ตรงกันข้ามกับพี่ตีตัวเมื่อกี้นะครับก็คือ
ครับ
ในกรณีที่ผู้ใช้ยกเลิกการเชื่อมต่อตัว LINE Things กับ device ของเขาเช่นแบบเคยต่อ ไฟไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบยกเลิกการเชื่อมต่อเนี่ยเราก็จะได้ device unlink ตัวนี้กลับมาครับผม นี่
เยี่ยมเลยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของ IoT นะ
ใช่ครับ
ตัวสุดท้ายนะฮะ ก็เกี่ยวเนื่องกับ LINE Things นะฮะ ตัวนี้ชื่อแบบมันเป๊ะมากนะฮะ
ครับ
มันชื่อว่า LINE Things Scenario Execution นะฮะ
อืม
อันนี้เนี่ยมันเป็น อีเวนต์พิเศษที่เราสร้างฮาร์ดแวร์มา1ตัวนะฮะ
ครับ
เรามีการเขียนโปรแกรมนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างประสบการณ์ตรงเคยใช้ตอนไปโชว์ในงาน Blognone Tomorrow
บอกนันนะพี่อาโอเค
นะฮะ ตอนนั้นเราทำนาฬิกาวัด
กระโดดตบ
กระโดดตบคือเหมือนช่วยเรื่องออกกำลังกายนะฮะอยากรู้ว่าวันหนึ่งเรา
เออ ครับผม
exercise ไปมากแค่ไหนเราก็เลย
อืม
เขียนโปรแกรมเข้าตัวบอร์ดตัวหนึ่งที่มันติดกับนาฬิกาได้นะครับ
อืมๆ
แล้วก็ถ้ามันมีการเปลี่ยนจากแกน x ไปเป็นแกน y อย่างเงี้ย
อืมๆ
คือตัวอุปกรณ์มันวัดได้นึกออกไหมฮะ
ครับ
พอมันเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะสั่ง execute ทันที
อา
คำสั่ง execute นั่นหมายถึงว่าเราส่งสัญญาณ beacon ส่งตรงเข้าไปยัง LINE application เลย
อ๋อโอเค
อันนี้เรียกว่า LINE Things Scenario Execution นั่นคือ 13 Event นะฮะ Webhook Event ที่มีใน LINE
โอเคครับผม
ครับ
ครบถ้วน คำถามถัดไปนะครับอันนี้สำหรับนักพัฒนาที่อาจจะแบบมือใหม่หน่อยหลายคนยังสับสนอยู่ว่ามันมีคำศัพท์ที่คล้ายๆกันครับพี่ตี
ฮะ ครับ
อยากจะให้พี่ตีช่วยสรุปให้หน่อยว่า3คำนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ
อ่า
ได้แก่คำว่า Webhook นะครับ Webhook URL แล้วก็ Webhook Event ครับผมแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับ โอเค ได้ครับ ตัวแรกสุดนะฮะ Webhook เนี่ยก็จะเนื้อหาคล้ายๆกับที่เราพูดไปในตอนต้นรายการละก็คือเรื่องของคอนเซปต์ในการที่จะทำเป็นตัวบริการที่จะตั้งรับ
ครับ อืมๆๆ
นะฮะเป็นสร้างบริการในเซิร์ฟเวอร์ของเราเพื่อรอรับบางสิ่งบางอย่างรอรับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
อืม
จากผู้ให้บริการนะครับ
อาโอเค
หรือถ้าในกรณีที่ผ่าน LINE Chatbot ก็คือเราจะรอรับบริการจาก LINE Server นั่นเอง
อืมๆ
นะครับอันนี้เราเรียกว่า Webhook
ครับผม
นะฮะ ถัดมา Webhook URL นะครับก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็น URL ที่เราสร้างจากตัวที่1เนี่ยตัว Webhook เนี่ยเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
เราจำเป็นจะต้อง publish มันออกมาอยู่ในรูปแบบของ URL นะครับ
อืมๆๆ
แล้วเราก็เอาไปผูกไว้กับ provider เอาบริการที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ถ้าพูดถึง LINE วันนี้
อืม
ตัว Webhook URL เนี่ยจำเป็นต้องเป็น SSL support ก็คือ
อา
มี HTTPS
HTTPS อา
นะครับ URL แบบปกตินี่แหละนะฮะที่มัน secure นะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เอา URL เนี่ยไปผูกกับตัว developer console ของ LINE นะฮะเป็นเหมือนคล้ายๆการลงทะเบียนอะนะฮะ
อืมๆ อืมๆๆ
เพื่อรอรับข้อมูลจาก LINE ที่จะส่งมาจาก LINE Server อีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผม
คอนเซปต์แบบนี้นะฮะWebhook URL เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่ LINE นะครับ
อืมๆๆ
ฟังมาตั้งยาวเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเรามาขายของแต่ LINE จริงๆหรือเปล่านะฮะ
<chuckles>
จริงๆคือมันมีบริการทั่วโลกนะฮะมากมายเหลือเกินอย่างบริการหนึ่งที่นักพัฒนาน่าจะคุ้นชินก็คือคนที่ใช้
ครับ
GitHub ในการทำ version control อยู่ณวันนี้นะฮะ
อ๋อโอเค
GitHub ก็ provide Webhook ให้เช่นกันนะฮะ
อ๋อเป็นไงพี่
คือสมมติว่าใครเนี่ย commit นะฮะเข้ามา commit source code ของตัวเองขึ้นมา
ครับ
ที่ตัว branch ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะดัก
อืม
Webhook ตรงนี้ได้นะ
อ๋อ
GitHub อ่ะมันจะดึงค่า payload ข้อมูลเนี่ย
อืมๆ
ส่งไปให้กับ Webhook ปลายทางได้
อ
นั่นก็แปลว่าสมมุติว่า
ืม
ถ้าเกิดว่าเราเพื่อนเรามีการ commit source code ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะส่งข้อมูลผ่านอีเมลผ่าน
อืมๆ
LINE Notify ผ่าน LINE Messaging API เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทราบได้เหมือนกัน
อื มๆ อืม อาแจ่มเลยอืม
นะฮะ อีกนิดนึงครับคำว่า Webhook URL เนี่ย
ครับ
บางคนก็เรียกว่า API นะฮะ
อ๋อเขาเรียกว่า API อืมๆๆ
คือมันอยู่ในบริบทที่เรื่องเดียวกันอะ context เดียวกันนะฮะ
อืมๆๆโอเค
Webhook URL หรือว่า Webhook API นะฮะเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็สุดท้าย
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ก็คือ Webhook Event นะฮะ
อืมๆ
ก็คือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่ตัว เขาเรียกว่าไง อย่างตัว LINE เมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ยครับ
อืมๆ
LINE Server จะส่งอะไรมาให้เนี่ยเป็นตัว trigger ให้ตัว
อืม
Webhook ของเราตื่นขึ้นมาทำงานอันนี้เขาเรียกว่า Event
อา ก็ไอ้ 13เหตุการณ์ที่เราพูดถึงเมื่อกี้แหละอืม
นะฮะ ใช่ครับมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะปลุกตัว
ก็คือ
API ให้เราตื่นขึ้นมาทำงานเป็นต้น
อืมๆอาก็คือตัวเหตุการณ์โอเคครับ
นะฮะ ครับ
อาครบถ้วนดีครับพี่ตีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค คำถามถัดไปครับพี่ตีก่อนจะเริ่มใช้งาน Webhook เนี่ยในการที่จะสร้าง LINE Chatbot เนี่ยอยากให้พี่ตีช่วยเล่า step นิดหนึ่งว่าแบบคร่าวๆว่าเฮ้ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่
โอเค
อืม
มี4 step ง่ายๆนะครับ
อา
ให้ได้จดจำกันว่าเฮ้ยใครจะพัฒนา LINE Chatbot วันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อรับ Webhook ละกันนะฮะ
ครับผม
1นะฮะเราจะต้องดูก่อนศึกษาก่อนว่า LINE เนี่ยมี Webhook Event อะไรบ้าง
อืม
นะฮะ
ถูกต้อง
เราจะได้เลือก handle คือจริงๆเวลาเราเขียนโปรแกรมอย่างผมกับแทนเนี่ยเวลาเขียนโปรแกรมเราไม่ได้ handle ทั้ง13 event นะฮะ
ใช่ครับโอ้โฮไม่ไหวครับ <chuckles> เหนื่อยครับ
คือมันบางอย่างเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆกับบริการของเรา
อืม อาถูกต้อง
สมมุติละกันถ้าสมมุติว่าบริการของผมเนี่ยไม่ได้ใช้ LINE Beacon แน่นอนสมมุตินะฮะ
อืม
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเขียน handle LINE Beacon ไว้นะฮะนึกออก
จริง
Beacon Event ก็คือเราต้อง1คือรู้จักให้ครบก่อนว่า
ๆมีอะไรบ้าง
เอ๊ะวันนี้เราเล่นอะไรได้บ้างนะฮะ
อืม อืม
2ก็คือเราก็เขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อมา handle event ที่เราสนใจเช่นเราทำระบบอัปโหลดภาพ
อืม อืมๆๆ
อย่างเงี้ยเราก็จะเลือกใช้ message event ประเภทรูปภาพเป็นต้น
อาโอเค
นะฮะ
อืม
เพื่อที่เราจะได้แบบเหมือน interact user กลับไปเวลาเขาอัปโหลดภาพมานะฮะ
ครับผมอืม
2ฮะก็คืออ่าน document นะครับใน LINE Dev นะฮะ
อืม
ให้เข้าใจนะครับหรือเอาง่ายๆเลยนะฮะก็คืออ่านเรื่องนี้ผมเคยเขียนบทความไว้แล้ว
อ๋อ
นะฮะ
อาจารย์ตี๋เขียนไว้แล้วตัวนี้อืม
เกี่ยว ครับผม ชื่อบทความว่า13สัญญาณที่จะปลุกแชทบอทของคุณให้ตื่นจากภวังค์
โอ้โฮน่าอ่านมากเลยอะ
โอ้โฮสุดยอดมากคืออยากให้อ่าน
<chuckles>
document ให้ละเอียดเพราะว่า
ครับ
เราจะได้ศึกษาว่าโครงสร้าง payload นะฮะที่เขาส่งมาให้เราเนี่ย
อืม อืมๆ
มันมีอะไรที่เราไปเล่นได้บ้าง
อานี่สำคัญเนาะ
นะฮะ
ก็เขาจะให้อะไรมาบ้างเราก็ไปแกะไปเล่นได้ตามนั้นเลยอืม
สำคัญมาก ใช่ครับเพราะว่า payload เนี่ยผมบอกไว้เลยในสมมุติใน LINE เนี่ย13อย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อา
ไม่ได้เหมือนกันและบาง field เนี่ยมันไม่ได้คงที่ตลอด
อ๋อโอเค
นะฮะสมมุติแล้วกันนะฮะ
ครับ
reply token หลายคนเนี่ย
อืมๆๆ
จะรับ Reply Token จาก Webhook นี่แหละนะครับเพราะว่า User มาเหมือน
อืมๆ
initiate คือเริ่มต้นก่อนนะฮะ
อืมๆๆ
บางอย่างไม่มี Reply Token มาให้คุณส่งกลับนะตัวอย่างเช่นนะฮะ
อ๋อ
ถ้าคุณไป unfollow bot นะฮะ
โอเค <chuckles>
Reply Token ไม่มานะฮะ
เออเพราะว่าไม่รู้จะตอบยังไง <chuckles> โอเค
คุณ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปรู้จักกับ JSON โครงสร้าง JSON ไว้นะฮะ
อืมๆเข้าใจแล้ว
เบอร์3นะฮะอันดับที่3แล้วที่คุณจะต้องเตรียมก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์
ครับผม อืม
นะฮะ เตรียมพร้อมนะครับมีทั้งเรื่องของเซิร์ฟเวอร์มีทั้งเรื่องของ SSL นะครับอย่างที่เราบอกไปว่าวันนี้จะทำ
ครับ
Webhook มาเชื่อมต่อกับ LINE เนี่ยมันต้องมี SSL
อาโอเค
นะฮะหรือช่วงพัฒนานะฮะอันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ช่วงที่เรากำลัง
อืม
dev อยู่นะครับ
อืมๆ
ไม่เซิร์ฟเวอร์ไม่พร้อมนะฮะ HTTPS ยัง
อืม
SSL ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ
อืมๆๆ
ใช้ localhost ได้ไหมนะวันนี้แทนเฉลยหน่อยไหมฮะอันนี้
ได้ครับพี่ตีใช้ได้ครับพี่
อา
มี tools ให้ใช้หลายตัวเลยนะครับ
ครับ
ก็ตัวที่นักพัฒนา LINE Dev เนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือเจ้าตัว ngrok นั่นเอง
อา
นะครับเป็นอุโมงค์มหัศจรรย์นะครับที่ทำให้
นะฮะ ครับผม
localhost ของเราเนี่ย มี Secure Tunnel เนี่ยออกไปเป็น Public ได้
นั่นแหละนะฮะ
ครับผมหรือ
ก็คือวันนี้ใครอยากจะพัฒนาแชตบอตไม่ได้จำเป็นว่าต้อง deploy ลงเซิร์ฟเวอร์ทันทีถูกไหมครับแทน
ใช่ถูกต้องครับ
อาเยี่ยมเลยครับ
หรือว่า ฝั่งพี่ตีมีอะไรจะฝากร้านไหมครับพี่
อ๋อก็ถ้าใครอยากจะใช้ Cloud Function นะครับตอนนี้หลายคนก็ใช้
อา
Cloud Function นะฮะ
ครับผม
อาจจะ concern ว่าตัวเองจะต้องผูกบัตรเครดิตหรือเปล่าเพราะว่ามีการยิง API ที่อยู่นอก Google Domain ถูกไหมครับ
อาๆใช่ๆ
วันนี้เรามี Firebase Emulator Suite นะ
โอ้ย
<chuckles> ขายเต็มที่คุณรัน
ครับผม
Cloud Function locally ได้
เฮ้ยต้องใช้บัตรเครดิตไหมพี่
ไม่ต้องใช้นะฮะไม่ต้อง
โอ้โฮ
deploy ด้วยแทน
สุดยอด
ไม่ต้อง deploy ด้วยนะฮะใครใช้ Cloud Function แล้วเคย
ครับผม
deploy จะต้องรู้ว่าทุกรอบที่ deploy ที่จะเห็นผลลัพธ์ที่คุณเขียนเนี่ยคุณต้องรอ 1นาทีนะ
ครับ อาไปวิดพื้นก่อน
ไปวิดพื้นได้เลยนะครับเมื่อยมือเลย
<chuckles> ครับผม
คือตอนนี้เนี่ยไม่ต้องผูกบัตรไม่ต้อง deploy นะฮะคุณใช้
ครับ
รันใน local ของคุณได้เลยตั้งแต่ต้นจนจบ
อา
แล้วค่อย deploy ทีเดียว
สุดยอด
ขอบคุณแทนที่ชงมาให้ขายร้านขนาดนี้นะครับโอ้โฮสปอนเซอร์เข้าเต็มมาก
<chuckles> ครับผม <chuckles> ดีมากครับพี่
<chuckles> ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะหลุดประเด็นข้อสุดท้ายนะครับข้อ4แล้วนะฮะคุณต้องเตรียมอะไรนะฮะก็คือเตรียมเรื่องการผูก
ครับ
Webhook URL เข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของ LINE คือคุณทำเสร็จแล้วคุณ Publish ได้
อืม
URL ที่เป็น SSL มาแล้วคุณก็จะต้องเอากลับไปผูกที่
อะฮะ
Dev Console Developer Console ด้วยนะ
อาโอเค
ฮะเพื่อให้มันเริ่มใช้งานได้หรือ
เออ อืม
ใครที่ใช้ ngrok ไปก่อนหน้านี้ข้อที่3นะบอกว่าฉันพัฒนาใน
อืมๆ
local ฉันก็เอา SSL URL ที่ได้จาก ngrok ไปผูกตอนที่ขึ้น
ครับ
Production จริงอย่าลืมเปลี่ยนกลับด้วย
อาโอเคเพราะจริงๆเราไม่ค่อยแนะนำเนาะเอา
นี่นะ
ngrok ขึ้น Production เนี่ยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้อง
โอเค
นั่นก็คือ4ข้อนะฮะที่ใครอยากจะทำง่ายๆนะฮะ
อาโอเคขอบคุณมากครับพี่ แล้วทีนี้ผมมีข้อสงสัยนิดหนึ่งเวลาที่ เราเอา Webhook URL ไปผูกแบบว่าใน LINE Developer Console อะพอผูกเสร็จปุ๊บมันจะมีปุ่มกด Verify อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ผมก็เหมือนเจอนักพัฒนาเพื่อนๆหลายๆท่านใน Community ของเราที่เขาแบบพอจะกด Verify Webhook เนี่ยมักติดปัญหา
ครับ
อยากให้พี่ติพอจะช่วยไกด์หน่อยได้ไหมครับว่า
ได้เลยครับ
มันจะเกิดจากกรณีไหนบ้างครับพี่
ได้ครับก็ตอนนี้คือหลายๆคนเรียกได้ว่ามาผมว่ามาทุก2สัปดาห์แล้วกันคำถามนี้นะครับก็คือ
ครับ
ไปกด Verify เอา Webhook ตัวเองที่ตัวเองสร้างแล้วเรียบร้อยแล้วไปผูกกับ
อืมอืม
LINE Developer Console จะใช้งานแชตบอตเนี่ยมันไม่ทำงาน
ครับ อ๋อ
นะครับมันไม่ทำงานนะครับหลายคนเจอปัญหานี้นะครับเท่าที่ผมรวบรวมมานะฮะเกิดจาก 2กรณีหลักๆครับ
อืม ครับ
นะฮะกรณีที่1นะครับก็คือตัว Webhook ของเขาเนี่ย API ของเขาที่มาเชื่อมต่อเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาไม่ได้ handle post event ไว้
อ๋อ
นะฮะ เขา handle เฉพาะขาที่เป็น
อืม
get คือพูดง่ายๆคือถ้ามีโพสต์เข้ามาเนี่ยคุณจะต้อง
อืม
return 200 กลับไปได้ด้วย
อาโอเค
คือ HTTP status บางคนเขา handle เฉพาะเขาบอกว่าบางคนเขาจะเอา URL เนี่ยไปเปิดกับเบราว์เซอร์นึกออกไหมครับแทน
อืมๆๆ
พอเขาไปเปิดเบราว์เซอร์ enter เปรี้ยเข้าให้นะฮะเขาบอกเฮ้ยใช้งานได้นี่โอเคนะฮะ 200นะฮะ
อืม เออใช้งานปกติ <chuckles> ครับ
อันนั้นน่ะเวลาไป enter กับเบราว์เซอร์เขาเรียกว่า get method มันจะเข้า
อา
มันไม่ใช่ post นะฮะไม่ใช่ post method
ครับผม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง LINE หลักการทำงานเวลากด verify เนี่ยมันจะปั้นเขาเรียกว่าปั้น payload นะฮะ
ครับ
หลอกๆมาอันนึงนะฮะ
อืม
แล้วก็โพสต์ส่งโพสต์เข้ามาที่ตัว webhook ของเรา
อาโอเค
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า webhook ของเราเนี่ยได้ handle ตัว post method แล้วก็ return HTTP 200 ไปเนี่ยมันก็จะผ่านตรงนั้นได้
อืม อืมๆอาโอเค
นะฮะเพราะฉะนั้นใครฟังอยู่ก็อย่าลืมไป handle ตรงนี้ถ้าต้องการจะ verify ตัว webhook ให้ผ่านนะฮะ
ครับผม
ถัดไปนะครับข้อที่2ที่เรามักจะเจอกันก็คือเรื่องของ SSL certification นะครับ
อืม
หลายๆคนเอาไปผูกแล้วบอกว่า เนี่ยผมไป มี HTTPS แล้วนะทำไมผมยังเปิดไม่ได้เนี่ยทำไม webhook ไม่วิ่งเข้า
อืม อืมๆๆ
ตัว API ตัว
เซิร์ฟเวอร์
Webhook URL ที่เขาผูกเอาไว้
อืมๆ ครับ
นะฮะ พอเราไปดูจริงๆเนี่ยเอา Webhook มาเปิดเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะไปกดตัวสัญลักษณ์ที่เป็น Certificate ตัวที่เป็นรูปแม่กุญแจอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
บนเบราว์เซอร์เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับอันดับแรกเนี่ยว่า
ครับ อืม
Certificate อันนั้นมันขึ้นสีเขียวหรือมันขึ้นสีแดง
อ๋อ
สมมุตินะ ถ้าเกิดขึ้นสีแดงนี่เดาได้ง่ายแล้วว่า
ครับ
มีปัญหาอะไรแน่นอนนะ SSL เรานะฮะไม่ผ่านแบบนี้
อืมๆ
LINE จะไม่ส่งต่อให้
อ๋อโอเค
นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ไปกดที่แม่กุญแจแล้ว ก็ไม่ได้ขึ้นสีแดงนะครับแต่ทำไมยังไม่ผ่านผมแนะนำเว็บนะฮะมีหลายเจ้าเลยนะฮะที่
อืม อืม อืมๆ
คุณสามารถระบุตัวโดเมนของคุณเนี่ยแล้วไปกดตรวจ SSL เนี่ยได้มันจะบอกเกรดบอกว่าตรงไหนผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ
อืม
อย่างเว็บที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น SSL Labs เติม s.com
ครับอืม
นะฮะ เอาโดเมนที่คุณทำนะฮะตัว webhook ที่คุณได้เนี่ยโดเมนไปวางไว้กดตรวจแป๊บเดียวนะฮะ
อืม อืม
ไม่เกิน2นาทีคุณจะเห็นเลยว่า Webhook ของคุณที่คุณสร้างขึ้นมามันได้เกรดอะไรนะฮะเขียวไม่เขียวส้มหรือแดง
อ๋อ โอเค ครับผม
นะฮะถ้าอยากให้ผ่านแน่ใจก็ต้องเขียวไว้ก่อนล่ะนะฮะเกรดอะไรไม่รู้แต่ต้องเขียวไว้ก่อน
อืม อืมๆ <chuckles> ครับ
นะฮะ
อืม
โอเค
อา
แล้วก็ประเด็นจริงๆมันมี2ประเด็นนี่แหละที่เจอหลักๆยกเว้นประเด็นอื่นๆที่แบบว่า Webhook เราดับเองบ้างนี่ไม่เกี่ยวนะฮะ
อานั้นไม่เกี่ยวโอเค
แต่2 ประเด็นเนี่ยหลักๆที่หลายๆคนมักจะ verify ไม่ผ่านครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ตี
ครับ
โอเคก็ EP นี้ประมาณนี้นะครับเราพูดถึงเรื่อง Webhook ว่าคืออะไรนะครับมีหลักการยังไงนะครับก็หวังว่าจะช่วยนักพัฒนาที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะครับเข้าใจเรื่องของ Webhook ใน LINE Messaging API กันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เราพูดถึงตัว Event ทั้ง 13 แบบด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนรายละเอียดเทคนิคลึกๆที่พี่ตีพูดเรื่อง Payload ของ JSON ตัว Webhook Event เนี่ย
ครับ
พวก property ต่างๆมีทั้งแบบที่มัน common ไม่ common อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของบทความไว้ ใน description ให้นะครับตามไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับบทความของอาจารย์ตีนี่เขียนไว้ละเอียดมากนะครับ
อืม ครบทุกเม็ด
เอามากางแบบโอ้โหทุก field เลยบอกว่าคืออะไรด้วย
กลางทุกฟิล
ครบถ้วนมากนะครับผม
ใช่ครับ สุดยอด
ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้ตรงบทความนั้นนะครับ
ครับ
โอเคก็วันนี้พวกผมมีแค่นี้นะครับขอให้สนุกกับการทำแชทบอทนะครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ